ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่กับน้องนลินจะไปเที่ยวกันนะ โอ้ยยุงหนึ่งตัว ฮูรา ฮูรา หนึ่งสองสามวู้นี่วิวพ่อ หนึ่งสองสาม วู้ ฮัลโหล เออนานาเที่ยวกันนะคะ เย้ นี่ค่ะ แม่ทำให้เสร็จทุกอย่างก่อนนะ เดี๋ยวเรากินพร้อมกันนะ ใช่มัมมัมลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืม เดี๋ยวแม่ถือให้ ไม่มอง เก่งมาก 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 เก่งมากมัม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 กูดเกิร์ลกูดเกิร์ลมัมมัมทุกคนคะ น้องนลินจะคุยโทรศัพท์นะคะ น้องนลินไม่เคยเห็นโทรศัพท์อันนี้ เดี๋ยวดูน้องนลินนะคะ นี่ โทรศัพท์เครื่องนี้ เก้าศูนย์สุดๆ ฮัลโหล ฮัลโหล ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อยู่ไหน เดี๋ยวลินจะคุยสายด้วย เอ้ยนี่นะแป๊บนะแป๊บนึงนะ อันนี้นี่ฮัลโหล ฮัลโหลสิ ฮัลโหล หัวกระเซิงหมด ยังไม่เคยเห็นเลย ฮัลโหล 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 นี่เราอยู่ไหนคะ มาเที่ยวดูบัวนะคะ เตรียมตัวไป เตรียมตัวไป แอบมองพี่ แอบมองพี่เขา ก็ ก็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  ก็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  ตัวอะไร ตัวอะไรลูก อันนั้นเหรอ ไปทางนี้เหรอ หรือจะไปทางนี้ ว้าวนี่ การเที่ยวโดยเป็นแม่ลูกอ่อนนั้นมันไม่ง่ายเลยค่ะทุกคนคะ สภาพมันก็จะเรียวๆนิดนึงนะคะ ที่นี่เขามี vending machine นะคะ เอาไว้กดแครอท กดแครอทให้สัตว์เลี้ยงกิน เอาไว้กดแครอทเดี๋ยวดูพ่อทำนะ เดี๋ยวดูพ่อทำนะ โอเคปะ โอเคปะคะ เฮ้ย
เขาให้ baby นะ baby goat baby goat
baby goat นะลูก baby goat นะลูกโอ้ยยุงยุง
ทำไมโตแล้วทำหน้าแบบนั้นนะ
ลิน มานี่ กวาง อุ้ยมากันใหญ่เลย อ้าวเวรกรรม ชิงช่อง ให้กวางก่อน bye bye กวาง bye bye กวางลินพ่อลินให้นมแล้วนะ ลินไปแล้วนะ เห็นเปล่า ลินจ๋าเห็นตัวอะไร ว้า ตัวอะไร <laughs> ลิน น้องมาเรียกพ่อลูก มีสมาชิกมาแจมเรากดชักกระป๋องอุ้ย ดูสิ อุ้ย อุ้ย กดให้ลินจ๋า
ว้าได้อีกแล้วอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เช็ดดิเช็ด
ไหน
มีสองอันเลยค่ะ
ไหน
ให้ให้ดูดิกล้องเขาถ่าย
เห็ดมาโอค่ะเห็ดมาโอ
เห็ดมาโอ
แล้วเนี่ย
ตอนนี้หนูสนใจลูกเด้ง
เมื่อเราติดฝน
ลูกเด้งอย่าไปเล่นเลยลูกเก็บกด
เมื่อเราติดฝน
ลินมอง
เออ
ลินมอง
เมื่อเราติดฝนแล้วก็มากดกระชับปองเล่นอย่างนี้เหรอลูกอืม
ค่ะ เตียงเก้าศูนย์ว้ายตายแล้วเอาตะ
<laughs>
ไหนได้อะไรโชว์หน่อยโชว์หน่อย
กุยตะกุยตะกระดือตะกุยตัวสีเขียว
อะไรอ่ะอุ้ยได้ครบเลยมาริ
ดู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 ไอตัว
เฮ้ย
โอตัวสี
นู้น
นี่
เขียว
พี่ชายมาริโอชื่ออะไรสักอย่างโอเค
อะดูดูดู
โอเคเลย
อ่ะเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นให้แม่เอาตัวนี้ให้หลาน
ชอบไหมคะน้อง โอเค
ดูนะลินเนี่ยดูมองเลยส่งอะไรกันเอ๊ะ
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
ส่งอะไรกันเอ๊ะมีลูกให้เล่นแล้ว
ล้างล้างให้ยังอ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปล้างเนาะ
ยังไม่ได้ล้างเลย
เอาไปเช็ดแอลกอฮอล์อยากได้อ่ะ
อะไรนะอะไรนะ เอาอะไรนะ
เอาลินไปให้ลินไป
ไม่เป็นไรเล่นได้ น่ารักจะตายสีเขียว
ไอ้หนูเอาไปตัวหนึ่งมันซ้ำกันให้ลินพี่ไม่ซ้ำมาเอา
นี่ พิมพิม พิมพิมส่งอะไรลูก
ทุกจำใจใหญ่เช็ดให้มาลูกขอหน่อยขอหน่อย ทำความสะอาดก่อนนะลูกนะมาขอหน่อย
<laughs>
ซื้ออะไรมา
มาริโอ ซุปเปอร์มาริโอ
อืมโอเคโอเค
ไหนคุยกับใหญ่ดีๆลูก
ใหญ่ก็ให้หนูนั่นแหละ
นี่คือวิธีเลี้ยงเลี้ยงหลานเหรอควายลูกควายดูควาย
ใหญ่พาหนีไกลมาก
อันนี้คือกระเบือครับ
อันนี้คือตาจ๋า อันนี้คือเรียนแบบตาจ๋า
โอ้ยแต่แต่ถุงมือนะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Neera Retreat Hotel นะคะ เป็น hotel เป็นโรงแรมเปิดใหม่ที่นครปฐม เป็นครั้งแรกที่มากันเลย อยู่ติดริมแม่น้ำ แล้วก็บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวพาไปดู
โอ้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 
อย่างเงี้ยเลยพี่เมย์
มันได้อันนี้ไปอันหนึ่งนะลูกเอ้ยไม่ยอมวางเลยอะ
อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
นี่น่าจะ skip รอบนอนด้วยนะ
ว้า ว้า
ป๊าป๊าติดไม่ได้ ป๊าป๊าติดไม่ได้ มันไม่เหมาะกับป๊าป๊า
ให้แม่ไหม อันนี้ให้แม่นะ อ๋อให้พ่อเหรอ
ให้พ่อ
มีให้แม่ก่อนไหมมีให้แม่ก่อน
ไม่จะส่ง แต่งหน้ากันค่ะ ตั้งแต่มีลูกมาก็ไม่ได้นั่งแต่งหน้าแบบนี้เลย ดูสภาพสิ เป็นเซตของซุปเปอร์มัมที่ชอบมาก ตอนนี้นะนี่หลับอยู่แล้วต้องเสียงแบบนี้นะ ไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่า นี่นะคะของซุปเปอร์มัม ยุบสเต็ปหมดทุกอย่างนะคะ เหลือกันแดดกับตัวบำรุงนำหน้านิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นของ Huxley อันนี้เป็นของมิซูมิเจลลี่ ใช้ดีมาก cushion ยังเป็นของจองแซมมุนนะคะ The number one มือหนึ่งในใจ แต่ว่าพับเนี่ย เก็บเก็บตัว refill ไว้นานแล้ว พับก็เลยต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันกรอบอันเดิมนะคะ นี่เป็นของซุปเปอร์มัมมีพัฟ cushion ขายตอนนี้ซุปเปอร์มัมมาแรงมากสำหรับเมย์ก็คือ item ใหม่ๆเยอะมาก ออกจากไทยไปแล้ว เซตแป้ง เซตแป้งนะคะเป็นของนา มันนัวๆดี พกง่าย สุดรักไม่ทำอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้ว แต่ยังใช้อยู่ มาสคาร่าซุปเปอร์มัมดีมาก ตอนนี้ห้องหนาวมาก แอร์เย็นมาก ดัดขนตาไม่เกิน ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน เปลี่ยนที่ดัดขนตาใหม่ด้วย ยางมันก็เลยแข็งๆ นี้เป็นสิ่งที่พบเจอ ระหว่างเลี้ยงลูกก็คือเราไม่แยกแล้วค่ะ มาสคาร่าคิ้ว เราใช้มาสคาร่าขนตากับคิ้วไปพร้อมๆกัน blush on ใหม่ของซุปเปอร์มัมอีกแล้ว เอามาลองสองสีมีหลายสีมากนะคะ Nude Peach and Orange Beige เบอร์ห้า คู่ปัดคู่ เขาบอกให้ใช้แต่น้อยนะ มันสี เดี๋ยวนี้เขาฮิตลิปบำรุงฉ่ำๆกันนะคะ แต่ว่าเมย์เป็นคนพื้นปากไม่ได้สวยมากเมย์ยังไงเมย์ต้องทาลิปนูดก่อนบอย ลุคของแม่ ที่อยากสวยก็ต้องตื่นเช้ามาแต่ง
เขาเอาไปล้างน้ำในห้องน้ำในปั๊มอยากให้ลินเล่น <laughs> น้ำเข้าไปทั้งตัวเลย
ในนี้เหรอ
<laughs> เป็นฟองน้ำแม่
อันนี้มันแห้งยังหมายถึงของแม่
หมายถึงของแม่
มัวแต่เต้นอยู่นะ
อย่าเสียงอย่าเสียงดังค่ะแม่
ไม่ป้อนนะ วันนี้นั่นอินเดีย สวยมากเลยน้องลิน
ทำหน้าดูมัน
แล้ว ลินเหี่ยว ลินเหี่ยวแล้ว